สวัสดีครับเพื่อนครับ เดี๋ยวนะเพื่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงจัดให้สวยๆนิดหนึ่งสวัสดีครับ วันนี้ก็นะ เอาเหรียญที่ ทรงคุณค่าอีกเหรียญหนึ่ง เพราะว่าเป็นเหรียญที่ นะ เป็นเหรียญเก่าอ่ะ เป็นเหรียญที่มีอายุอ่ะนะ อย่างน้อยก็50กว่าปีละ เหรียญนี้เป็นเหรียญของพระสังฆราชของเรานะครับนะผมไม่แน่ใจว่าเป็น องค์ที่เท่าไหร่ละเพราะข้อมูลบางทีผมเหรียญนี้ผมยังไม่ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ ในหน้าเหรียญและก็ในข้อมูลที่มีอยู่บนเหรียญเนี่ยก็พอจะทราบได้ว่าเนี่ยก็คือเหรียญพระสมเด็จพระอริยวงศา คตนะครับ นะพระอริยวงศาคต หรือวาดนะ หรือวาด มหาเถระ หรือนะครับชื่อท่านนะชื่อท่านนะ สมเด็จพระอริยวงศาคตนะครับ หรือวาด นะ มหาเถระ สมเด็จพระสังฆราชนะครับ เหรียญนี้น่าจะสร้างประมาณปีหนึ่งกว่าไม่แน่ใจว่าเป็น14หรือ18หรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ข้อมูลเดี๋ยวค่อยดูกันต่อแต่ว่าที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า อย่างเหรียญพระสังฆราชของเราแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยนะ ด้วยความที่ท่านเป็นพระที่มี อะไรอ่ะ มียศเนี่ยมีตำแหน่งอ่ะ ถ้ามองในแง่ของ สายของ ไม่ใช่พระก็คือก็เทียบท่านจะเป็น กษัตริย์ของทางเขาเรียกว่าผู้ปกครองทางสงฆ์อ่ะ นะ เข้าใจไหม ถ้าเรามองในแง่ของ สายเวลาพระธรรมที่เอาพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ นะ ลงไปในวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยย่อมแสดงอะไร ย่อมแสดงว่าพิธีต้องใหญ่ นะพิธีต้องใหญ่เพราะว่ามันต้องมีการไปขอพระบรมฉายานุญาต นะจากสำนักพระราชวังจาก นะครับหน่วยงานราชการเนี่ยมาทำเอามาลงในวัตถุมงคลประเภทนั้นๆฉะนั้นแน่นอนนะครับพิธีต้องใหญ่พิธีจะต้องแบบว่า โอ้โหอลังการนะ และที่สำคัญก็คือเกจิอาจารย์มาร่วมปลุกเสก ก็จะต้องมีมากมาย ในยุคนั้นในยุคนั้นนะ เหรียญนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็คือพระสังฆราชพระสังฆราชคือใครก็คือ ผู้ปกครองสงฆ์ทั่วประเทศผู้ปกครองสงฆ์ของประเทศไทย นี่คือสมณศักดิ์ของท่าน ถ้าเมื่อไหร่มีการเชิญพระบรมรูปของท่านมาเป็น ประดับไว้ในวัตถุมงคล นะครับ หรือเหรียญใดก็แล้วแต่เนี่ยย่อมแสดงออกเลยย่อมแสดงว่าก็ต้องมีพิธีที่มันต้องยิ่งใหญ่ พิธีมันต้องยิ่งใหญ่ เกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสกมาอธิษฐานจิต ก็ต้องมีมากมาย นะเนี่ยจำวิธีคิดนะอันนี้คือวิธีเขาเรียกว่าวิธีคิด นะครับ คือผมไม่อยากให้เพื่อนๆเก็บสะสมพระเครื่องแล้วไปฟัง คนโน้นพูดว่าเอ้ยอย่างงู้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้คือพยายามถ้าเรามีวัตถุมงคลในมือท่านและท่านก็ไปหาข้อมูลใน Google นะข้อมูลเดี๋ยวนี้มันมีเยอะไงข้อมูลมันหลากหลายข้อมูลมันสามารถที่จะไปสืบค้นไปหาข้อมูลได้แบบสบายๆนะมันเปิดกว้างไง มันเปิดกว้าง แต่เหนือสิ่งอื่นใดอ่ะเพื่อนก็จะต้องรู้ว่าเฮ้ย นะหลักการคิดเบื้องต้นเนี่ย ถ้ามันเป็นภาพแบบว่าเฮ้ยมีรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของนะอย่างเป็นเหรียญของพระมหากษัตริย์หรือพระราชวงศ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ย่อมจะต้องอะไรก็จะต้องมีพิธีที่มันยิ่งใหญ่มีพิธีที่มัน นะอลังการน่ะเกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสก ก็จะต้องมีมากมายมาอธิษฐานจิตต้องมีมากมายและเป็นเกจิดังในยุคนั้นด้วยนะครับจำผมไว้นะนี่คือหลักคิดเบื้องต้น ไม่ใช่ว่ามองเห็นแล้วไม่รู้ว่าไม่รู้พระอะไรไม่มีราคาแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย เป็นเหรียญพระสังฆราชเนี่ย นะครับพระสังฆราชก็คือใครก็คือพระ นะเหมือนกษัตริย์ปกครองสงฆ์อ่ะ ท่านมีสมณศักดิ์ การที่คนที่จะมาเป็นสังฆราชก็ต้องผ่านพิธีการในการเหมือนกันครับเหมือนกันที่เรา นะ มีการพระบรมราชาภิเษกก็จะต้องมีพิธีการมีขบวนการขั้นตอนในการโอ้โหหลายอย่างนะฉะนั้นนะ ถ้ามองของในเรื่องของ บูรณกษัตริย์ไทยเราหรือว่าในเรื่องของ เกจิของเราที่ได้สมณศักดิ์นี่ก็ถือว่าเป็นพระที่เขาเรียกว่ามี คุณพิเศษนะ เพราะมีการกระบวนการอย่างพระเจ้าแผ่นดินเราอย่างเงี้ยจะต้องมีการโอ้โหทำพิธีเชิญฟ้าเชิญแผ่นดินทำพิธีหลายอย่างนะครับเทวดงเทวดาฉะนั้นท่านก็เหมือนเทพองค์หนึ่งถ้ามองในแง่ของเหมือนสมัยโบราณก็เหมือนเทพอะนะ เพราะอะไรเพราะตัวท่านเนี่ยมีการรับการด้วยการปลุกเสกการลงประพรมน้ำมนต์การโน่นโอ้โหกว่าจะมาเป็นพระมหากษัตริย์ไทยได้แต่ละยุคแต่ละองค์เนี่ย มันต้องผ่านกระบวนการนะครับไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆท่านจะได้เป็น เมื่อเป็นแล้วนี่เห็นไหมสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คืออะไรก็คือ ความเข้มขลังความศักดิ์สิทธิ์ในตัวท่านไงท่านเป็นเทพอ่ะ เหมือนกันครับ สาย พระสงฆ์ก็เหมือนกันถ้าเมื่อไหร่พระสงฆ์ได้ขึ้นถึงชั้นนะ ผู้ปกครองแล้วเนี่ยถึงเป็นสังฆราชได้แล้วเนี่ยก็ย่อมไม่ธรรมดา บางองค์มีวิชาความรู้ท่านก็เคยเห็นไหมท่านได้ยินไหมสมเด็จสุกไก่เถื่อนน่ะเป็นนั่นก็เป็นเหมือนกัน นะเป็นสังฆราชเหมือนกัน เก่งทั้งวิชาอาคมเก่งทั้งเรื่องของการทำ นะภาษาบาลีภาษาอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างท่านต้องครบรอบครบเลยนะ ครบเลยนะ พระสังฆราชเนี่ยหลายๆองค์หลายๆท่านนี่เก่งนะครับเก่งไม่ธรรมดาแล้วเก่งยังมีวิชาอาคมด้วยยุคก่อนๆ นะครับนี่ก็เหมือนกัน ท่านก็จะต้องเรียน นะ มีตำแหน่งมียศแล้วก็ต้องมีวิชาความรู้มีเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับวงการสงฆ์ นะครับ พระสงฆ์สมัยก่อนๆเนี่ยข่าวเช้าข่าวอะไรมันไม่มีให้เห็นนะเพราะว่าหนึ่งมันไม่มีสื่อไงอาจจะมีบ้างแต่มันไม่มีสื่อแต่ว่า ด้วยวินัยด้วยความเคร่งครัดเนี่ยครับ นะแล้วก็มันไม่มีสื่อโทรศัพท์ไม่มีอะไรให้เห็นไม่มีสื่ออะไรให้ได้ดู พระ โบราณโบราณท่านก็จะอยู่แต่ในป่าในเขา เป็นสายวิปัสสนาก็อยู่ในป่าในเขาไม่เคยมาดูโทรศัพท์ไม่มีโทรทัศน์ให้ดู ไม่มีการรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันนอกทางโลกเลยอ่ะถ้าอยู่ท่านก็ปฏิบัติธรรมปฏิบัติตัว ถึงว่าพลังจิตของท่านนะครับยุคก่อนๆเนี่ยจะมีพลังจิตที่เข้มขลังมาก ถ้าพูดถึงเกจิอาจารย์แล้วมีพลังจิตโอ้โหยุคโบราณเนี่ยถือว่าสุดยอดเพราะอะไรท่านก็ต้องคิดดูปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันไม่มีความเจริญน่ะ พระอยู่ในป่าในเขาอ่ะพระอยู่กับชาวบ้านชนบทน่ะ พอตื่นขึ้นมาก็ปฏิบัติกิจปฏิบัติธรรมละนั่งวิปัสสนานั่งท่องคาถานั่งสร้างวัตถุมงคลของท่านนั่นก็ทำไปทำไปทำไป พอตกกลางคืนก็วิปัสสนานั่งวิปัสสนากรรมฐานไม่มีโทรศัพท์ไม่มีโทรทัศน์ไม่มีสื่ออะไรที่ทำให้ รบกวนภาวะจิตใจของท่านนะ พลังจิตของท่านก็เลยเข้มแข็ง พลังจิตของท่านถึงแก่กล้า นะครับ ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆ การที่เราจะเก็บสะสมพระเครื่องการจะเก็บวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยผมก็นึกว่าเราก็ยอมถ้าเรามีโอกาสเรียนรู้และเข้าใจและศึกษาข้อมูลได้ดีแล้วเนี่ย พระยุคเก่าก็ย่อมดีกว่าพระยุคใหม่ๆนะเกจิยุคเก่าๆโบราณโบราณเนี่ยแต่ว่าราคามันก็คงไม่ถูกแล้วอะนะ ถ้าเรามีกำลังอะเราหาได้เราก็เก็บนะครับโอเควันนี้เรามาดูกัน นะ เรามาดูกันเห็นไหม นี่คือสังฆราชนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยดูดิผมชอบนะ การออกแบบเห็นไหมเลข18เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมปี18ก็ตัวนี้ก็68ก็50ปีแล้วเห็นไหมครับ เป็นผิวทองแดงรมดำนะแต่การออกแบบสวยอ่ะ เพื่อนดูดิ นี่คืองานศิลปะอีกแบบหนึ่งนะครับที่เพื่อนจะสังเกต ผิวตึงคม สภาพสวยไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าสภาพยังโอเค 70-80% นะ50 ปีอะนะครับนี่ไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมวัดราชบพิตรเห็นไหมครับสถิต เห็นไหม เนี่ย ดูง่ายนะครับนะปี2518โอ้โห50 ปี นะครับอย่างนี้หายากนะผมไม่เห็นมีคนเขามาทำไลฟ์ทำอะไรกันมากมายอาจจะสร้างไม่มากอย่างเงี้ย นะครับสร้างอาจจะไม่เยอะเพราะว่าอยากคิดดูนะพระโบราณโบราณเนี่ยนะครับพระที่มีอายุเนี่ย นะ การจัดสร้างการอะไรก็ไม่เกินบางที 5,000 เหรียญ 3,000 เหรียญอย่างเงี้ย นะ10,000 เหรียญไม่เกินอ่ะ แค่ถ้า 3,000 ก็โอ้โหหากันให้ตายเลย นะ ถูกไหม ส่วนใหญ่อยู่ประมาณอย่างเงี้ยนะครับโอเค เอาประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับข้อมูลก็เพื่อนๆอยาก จะทราบอะไรให้เยอะๆก็ไปดูที่ Google ไปหา Google นะ มันหาได้ง่ายเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันเปิดกว้างนะครับ อยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอยากได้ข้อมูลอะไรมากขึ้นก็ Google นะโอเคเพื่อนๆเอาประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ